มะนาว สังเกตครับเริ่มจะแตกยอดมาใหม่ๆจากที่ ช่วงก่อนนี้ ต้นจะแค่แก่นไม่มีใบ แตกมาใหม่ ต้นจะสูงครับ ไม่ค่อยมีใบแตกกิ่งสาขา ก็เลย นี่ครับ นำมูลวัว เราได้นำมูลวัวออกมา ที่ตากแห้งแล้ว พรวนดินรอบต้น ให้ลุ่ยนะครับพรวนดิน รอบๆโคนต้นห่างสักหนึ่งศอกหรือห้าสิบเซน อย่าให้ใกล้เกินไป แล้วเราก็นำมูลวัว แห้งๆที่หมักหรือไม่หมักตากแดดแล้วสักหนึ่งเดือนขึ้นไปเอามาโรยรอบๆห่างสักหนึ่งศอกหรือห้าสิบเซน แล้วเราจะใช้น้ำจุลินทรีย์ เช่นน้ำหมักเสาข้าว น้ำหมัก หน่อกล้วย ต่างๆเอามาลดราดก็ได้ แต่นี่ผมก็ได้ลดราดไปแล้วนะครับเมื่อสองวันก่อน เราก็จะคลุมฟาง หลังจากใส่มูลวัวไม่ต้อง พรวนก็ได้ครับใส่บนที่ดินเราได้พรวนไว้แล้วเขาจะซึมลงไปเองเราก็แค่ลดราด น้ำหมักจุลินทรีย์หรือ น้ำเปล่าก็ได้ครับ น้ำ น้ำคลอง ให้ทั่วทุกๆวัน ดินที่เขาร่วน ขึ้นจากที่เก่าเขาแตกระแหงดินแข็งรากไม่เดิน ก็จะทำให้นี่ครับ มะนาวที่ ไม่ค่อยจะงามไม่มีใบแตกใหม่ อันใบ ก็จะเริ่มแตกใบใหม่ สังเกตยอดครับ แตกใบมาใหม่สวย จากที่ได้ บำรุงด้วย มูลวัวเข้าไป หรือขี้วัวตากแห้ง เขาจะช่วยเสริมสร้างใบ สร้างกิ่งสาขา อันนี้ก็เคยเป็นโรคมาก่อนครับเป็นโรคแคนเกอร์ เราจะใช้น้ำหมักปูนน้ำจากปูนใสที่ ละลายค้างคืนเอามาเอาน้ำใสๆมาฉีดพ่นก็ได้ครับ ป้องกันอันนี้ก็เคยฉีดพ่นไปแล้ว แต่ต้นเขาดินเขาแข็ง ไม่แตกใบ เราก็เลยมาพรวนแล้วก็ นำมูลสัตว์มูลวัวมูลไก่ได้หมดครับ จะเริ่มแตกใบ อ่อนๆขึ้นมา ก็แค่นี้ครับทำง่ายๆไม่ยาก มะนาวก็จะเริ่ม ผลิใบอ่อนๆออกมาทุกๆช่อ ก็ฝากไว้ครับการดูแลมะนาว ทำให้แตกใบใหม่ จากที่อั้นใบมานาน ง่ายๆครับใส่มูลวัวมูล มูลไก่ ได้หมดครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ